สวัสดีค่ะแม่เหน่งช่องpoommanee baandin วันนี้เอารูปบ้านดินสวยๆนะคะ ก็อัปเดตค่ะ อันนี้คือเก็บงานเก็บรายละเอียดเรียบร้อยแล้วผลงานของมิสเตอร์เคลแมนที่แม่เหน่งเสนอไปนะคะ ก็คือเป็นบ้านดินที่ โดนน้ำท่วมนะคะ ก็ผ่านมา 10 ปีตอนนี้ก็ยังไปต่อได้ค่ะ ไปได้สวยๆนะคะ ด้วยวัสดุอื่นๆนะเขาใช้วัสดุประยุกต์หมดนะคะ หน้าต่าง ปูพื้นฝ้าเพดานอะไรก็คือทำแบบประยุกต์แข็งแรงทนทานแน่นอนค่ะ งานไม้มีไม้ฉลุนะคะ มีช่องแสง ก็สามารถออกแบบเอาไว้เป็นไอเดียนะคะ ถ้าเห็นอย่างเงี้ยนะคะ ถ้ายังเป็นอย่างนี้แสดงว่า ยังไม่แห้งนะคะ ยังไม่แห้งก็จะเป็นลายๆอย่างเงี้ยแหละค่ะ ถ้าแห้งแล้วก็จะเนียนๆอย่างเงี้ยฮะเนาะ บ้านดินเพราะว่าสีธรรมชาติก็จะประมาณนี้ วันนี้แม่หนึ่งจะมาแจ้งข่าวว่า เพื่อนๆบ้านดินทุกๆคนค่ะ ที่ต้องการสร้างบ้านดิน ที่อยู่สายเหนือนะคะ หมายถึงว่ามิสเตอร์คาแมนค่ะ เขาจะขึ้น มารับงานที่เชียงแสนเชียงราย ถ้าใครต้องการสร้างบ้านดินก็ถือเป็นโอกาสช่วงนี้นะคะ อาจจะได้รับงานทางสายเหนือไปด้วย เพราะว่ามีงานนี้ก็ไม่ต้องวิ่งลอกหลายที่สามารถปรึกษาพูดคุยก่อนได้นะคะ ว่าต้องการหรือใครวางแผนไว้แล้วอยากจะสร้างแล้วค่ะ หน้าหนาวเนี่ย ช่วงไหนคะ ช่วงนี้จะขึ้นมาพฤศจิกานะคะ ก็เตรียมนะคะ เตรียมพูดคุยทักทายได้ เดี๋ยวแม่หนึ่งจะทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไปท้ายคลิปนะคะ ถ้าขึ้นมาก็ อยากทำอยากสร้างก็สามารถที่จะวางแผนร่วมกันได้นะคะ หรือออกแบบดีไซน์ร่วมกันได้ จะสร้างกันตอนไหนอะไรก็ตกลงรายละเอียดนะคะ วันนี้มาแจ้งข่าวค่ะ ยังไงก็สอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ สวัสดีค่ะ